ครับวันนี้จะพามาแกะดูภายในหลังจากการตรวจซ่อมตรวจเช็คเสร็จแล้วนะครับ ปรีแอมป์หลอด LUXKIT A3034 หรือ LUXMAN CL34 นั่นเองนะครับ LUXKIT ก็คือเป็นปรีแอมป์ที่เป็นชุด kit นะฮะชุดประกอบนะครับ จากทางบริษัท LUXMAN เลยนะออกมานะครับ ในช่วงปี 1980 นะครับ 40 กว่าปีที่แล้วนะ 43 ปีที่แล้วนะครับเขาก็ออกแบบมานะครับ ให้เอาไปประกอบได้นะครับ นักเล่นก็ซื้อมาประกอบได้นะครับ แต่ว่าถ้าตัวประกอบสำเร็จจากโรงงานมันก็คือ LUXMAN CL34 นั่นเองนะครับ ภายในไม่ได้มีอะไรต่างกันมากมายเลยนะครับ ตัวนี้นะครับผมทำการตรวจซ่อมตรวจเช็คเสร็จแล้วนะครับ ก็เลยเอามาให้ดูเป็นแนวทางเพื่อการศึกษานะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็มาดูสเปคกันก่อนนะตัวนี้จะเป็นกล่องไม้แบบนี้เลยนะ กล่องไม้จากโรงงานนะครับ แกะออกมาก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้ และนี่คืออะไรที่เปลี่ยนไปนะครับ ก็ยังมี ตัวรายละเอียดปลีกย่อยอีกเยอะแยะมากมายนะครับ ตัวนี้นะครับผลิตปี 1980 นะครับ อายุ 43 ปีแล้วนะครับ 43 ปีที่แล้วนะครับ 115,000 เยนนะครับ ตอนออกมาใหม่ๆนะครับ สเปคของเขานะครับ ใช้หลอดทั้งหมดนะครับ 8 หลอดข้างละ 4 มี 12AX7 กับ 12AU7 นะครับ ตัวนี้นะครับ Harmonic นะครับ Distortion 0.008% นะครับ แล้วก็ Frequency Response นะครับ 3 เฮิรตซ์นะลงต่ำสุดนะ สูงสุด 70 กิโลเฮิรตซ์นะครับ RIIA บวกลบ 3 dB นะครับ ตัว เครื่องเล่นแผ่นเสียงนะครับ ขยายเครื่องเล่นแผ่นเสียง RIA นะครับ ตัวโทนนะครับ บวกลบได้ 8 dB นะครับ turn ที่ 3 กิโลเฮิรตซ์นะของเสียงแหลม แล้วก็ 300 เฮิรตซ์ของเสียงเบสนะครับ ตัวนี้ก็หนัก 6.4 กิโลนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็สเปคคร่าวๆก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ หน้าตาก็สุดแสนที่จะคลาสสิกมากนะครับ หลอดก็จะวางนอนแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับผมได้ทำการเปลี่ยน C นะครับ ตัวนี้นะครับเปลี่ยน C ของเดิมเข้ามาแบบนี้ เครื่องตัวนี้ผ่านช่างมาแล้วนะครับเขาก็เปลี่ยนมาพอสมควรแต่ว่าก็ยังไม่ดีเท่าที่ควร เราก็มาแก้ไขใหม่นะครับ แล้วก็ C ตัวนี้เราเปลี่ยนใหม่นะครับนะจุด47นี่ครับ เราเปลี่ยนใหม่เป็นแบบ MKP นะครับนะ MKP ของ Philips เลยนะครับ ตัวนี้เป็นแบบ poly นะครับนี่ฮะอย่างดีนะครับ Philips แท้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวคอนเดนเซอร์ภาคจ่ายไฟนะครับ ตัวนี้นะครับ ของเดิมเขาใส่มา 150 ไมโครนะครับ ตัวนี้นะ150 ไมโคร 450 โวลต์ แต่สเปคเดิมมันแค่ 100 ไมโครนะครับ 450 โวลต์นะครับ เราก็ต้องหาตัวเท่าเดิมมาใส่นะครับ เพราะตัวนี้เนี่ยสำคัญนะ อย่าไปใส่เยอะกว่านี้นะครับ ตามสเปคของเขาดีที่สุดนะครับ ผมก็เลยเอาของ BC มาใส่นะครับ เนี่ยของ Philips นะครับ BC นะครับ มาใส่ให้เรียบร้อยแล้วอย่างดีนะครับ แล้วก็พวก C ต่างๆ ก็จัดการให้เรียบร้อยทั้งหมดนะฮะรุ่นนี้จุดไส้หลอดเป็น DC ด้วยนะครับ 12 โวลต์นะครับ จุดไส้หลอดนะครับ ก็ ผมอัปเกรดหลอดด้วยนะครับ หลอด 12AX7 ผมก็จะเอาเบอร์นี้มาใส่นะครับ 5965 นะครับของ GE มาใส่นะครับ แล้วก็ 12AU7 ผมก็เอาของ RCA มาใส่นะครับ อัปเกรดทั้งหมดเลยนะครับ ของที่เขาใส่มานะครับ มันก็จะมีเสียด้วยหลอดหนึ่งนะครับ เป็นงอกนะครับ แล้วก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นหลอดมัสซิชตะนะครับของ National นะครับ ใส่มาจากคนละสเปคคนละหลอดกันความเกณฑ์ขยายก็จะไม่เท่ากันด้วยนะครับ ตอนนี้ผมจัดให้ตรงกันทั้งหมดแล้วนะครับ ตำแหน่งนี้คือข้างซ้าย ตำแหน่งนี้คือข้างขวานะครับ ตัว 2 หลอดคู่นี้นะครับ ริมซ้ายกับริมขวาตัวนี้เป็น 12AU7 ตัวนี้ 12AX7 เป็นหลอดของภาค pre phono นะครับของข้างขวา ตัวนี้เป็นหลอดของ pre phono ของข้างซ้ายนะครับ ตัวนี้ 12AU7 12AX7 นะฮะและตัวนี้นะครับเป็นหลอดภาค preamp กับ pre tone นะครับของข้างซ้ายนะครับ ตัวนี้เป็น 12AX7 12AU7 ตัวนี้นะครับ แล้วก็นี้ก็เป็น pre tone นะครับ แล้วก็ preamp ของข้างขวานะครับ ตัวนี้เป็น 12AU7 12AX7 นะครับเขาก็จะทำใส่ออกมาแยกกันซ้ายและขวา ชุดนี้ก็จะเป็นชุดวงจรภาคจ่ายไฟนะครับ แล้วก็ยังมีภาค muting สัญญาณด้วยนะครับ เพื่ออุ่นหลอดนะฮะเวลาเปิดเครื่องมาใหม่ๆนะครับก็จะทำการอุ่นหลอดนะครับ C coupling ก็ยังเป็นตัวเดิมแต่ตัวนี้เขาเปลี่ยนมาแล้วนะฮะเปลี่ยนมานานแล้วนะครับ C coupling นะครับตัวนี้นะครับจะเป็น 0.1 นะ 0.1 ไมโคร 1 ไมโครนี่นะจะเปลี่ยนมานะครับ เรียบร้อยนะครับ แต่ตัวนี้เขาเปลี่ยนเป็นแบบนี้มานะครับ ผมก็เปลี่ยนให้เกรดดีขึ้นมาหน่อยนะครับ แล้วก็ทำการย้ำปริ้นทุกอย่างนะครับทำความสะอาด พวกสวิตช์ต่างๆนะครับ ซึ่งเคยถอดออกมานะฮะมาล้างภายในเคยทำคลิปให้ดูแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ย้ำปริ้นหลอดทั้งหมดนะครับนี่ให้ดูนะครับ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ด้านล่างนะครับ ให้ดูนี่ฮะ นี่ผมก็จะทำการย้ำปริ้นทั้งหมดเลยนะครับ ให้มันแน่นนะครับ เพราะว่าเครื่องหลอดก็จะเจอความร้อนมานานๆ มันก็จะมีหลวมบ้างนะครับ ย้ำให้แน่นแล้วก็ล้างให้สะอาดนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ จะเห็นหลอดนี่ครับวางอยู่อย่างนี้เลยนะครับ สวยๆเลยนะครับซ็อกเก็ตหลอดต่างๆทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับนี่ครับซีที่เปลี่ยนไปนะครับ ตัวนี้ของ BC นะครับนี่นะครับ สุดๆนะเครื่องนี้เสียงดีมากนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับสวิตช์ก็เสียด้วยนะครับสวิตช์ไม่ล็อกด้วยนะครับ ก็เปลี่ยนให้นะครับ เปลี่ยนเป็นสวิตช์อย่างดี ให้เรียบร้อยนะครับนี่ตัวสวิตช์ก็เปลี่ยนให้อย่างดีเลยนะครับ ตัวเก่าจะเป็นตัวนี้นะครับไม่ล็อกนะครับ แล้วก็หลอดไฟก็เปลี่ยนให้1หลอดนะครับ หลอดไฟที่โชว์ standby ตัวนี้กับตัวเลือกต่างๆ เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ ก็ท่านใดใครมี preamp หลอดนะครับ ก็อยากให้ทำการตรวจซ่อมตรวจเช็คก็จัดได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับจัดได้เลยนะครับ เสียงดีมากนะครับ รุ่นนี้นะครับ การซื้อขายในทุกวันนี้ราคาบ้านเราก็อยู่ประมาณ 30,000 บวกลบนะ อยู่ประมาณนี้สวยๆจัดๆก็ว่ากันไปตามราคานะครับนี่ฮะกล่องไม้ของเขานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เอามาให้ดูนะครับว่าภายในเป็นแบบนี้เลยนะครับ